Finish look มาแล้วค่ะ เสื้อผ้าหน้าและผมนะคะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง Copy เกรด เอ เอ ประมาณหนึ่งนะคะ ดูตาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาวันนี้จะมาลองลุคที่รู้สึกว่าเห็นแล้วก็โดนใจมากเลยค่ะ ก็คือแบบนี้ลีเดียใน The Star Idol นะคะ คือส่วนตัวเนี่ยชอบสีชมพูอยู่แล้ว แล้วพอแบบโอ้ยเห็นตาสีชมพูมันเป็นอะไรที่ต้องโดน เพราะฉะนั้นมาจัดเลย อันดับแรกก็ลงรองพื้นก่อนนะคะ รองพื้นที่ใช้ก็จะเป็นตัวที่กันแดดด้วยนะคะ จากนั้นก็ลงคอนซีลเลอร์ค่ะ ปกปิดผิวที่ไม่สม่ำเสมอกัน แล้วก็อย่าลืมไฮไลท์ด้วยนะคะ บางๆก็พอนะทุกคน จากนั้นก็ตามด้วยแป้งฝุ่น translucent นะคะ เป็นแป้งโปร่งแสงค่ะ แต่ว่าก็ไม่ทำให้หน้าเรามันนะคะ จากนั้นก็นี่เลยค่ะ ใช้แป้งแข็งสีคาปูชิโน่นะคะ ก็คือสีเข้มนิดนึง ทำการ shading ส่วนเกิน ทำกรอบหน้า แล้วก็ตามด้วยเขียนคิ้วค่ะเขียนคิ้วนั้นเราก็มีโครงคิ้วอยู่แล้วนะคะ เราก็เพียงแค่ทำให้คิ้วของเรามันชัดขึ้น โดยให้หัวคิ้วจางหางคิ้วเข้ม แล้วก็ไม่ลืมนะคะที่ใช้เทคนิคคือใช้มาสคาร่าปัดไปที่คิ้วให้อุยอุยฟูฟูนะคะ จากนั้นเริ่มทาตาดีกว่าทุกคน ใช้ลิปสติกสีชมพูป้ายไปที่เปลือกตาทั้งสองข้างนะคะ เพื่อให้มันติดโทนและสีชัดนะคะ จากนั้นก็อายแชโดว์สีชมพู ชมพูแค่ไหนที่มีจากตลับทุกตลับควักมาใส่ค่ะเสร็จแล้วนะ จากนั้นก็ shading จมูกนิดนึง แล้วก็ไฮไลท์จมูกไปด้วยนะคะ สีชมพูสามารถทาได้เรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่า นี่ค่ะ จากนั้นก็กรีดอายไลเนอร์กันนิดนึง ส่วนตัวจะกรีดที่มันเลยขอบตาจริงมาหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มความโตของดวงตา แล้วก็ขาดไปได้ขนตาค่ะพอมีขนตาแล้วสวยวิ้งวับขึ้นมาทีเดียวอ่ะแต่ดูไม่ทันใช่ไหมคะทุกคนมันเร็วมาก ดิฉันก็พากแทบไม่ทันเหมือนกันนะคะอ่ะถ้าดูแล้ว อุ๊ย พอติดขนตาปุ๊บ มันแบบชมพูไม่ชัดพอ เราก็ยังคงเติมได้อีกนะคะทุกคน ลุคนี้ต้องชมพูชัดๆไปเลย จากนั้นก็ปัดแก้มสีชมพูระเรื่อนนิดนึง ทาลิปสติกสีชมพูนิดนึงก็เป็นอันจบเสร็จสิ้นนะคะ แต่ว่าอะไรคะ ผมค่ะ ผม ผมยังไม่ได้ทำค่ะทุกคนค่ะ ทำผมกันก่อนดีกว่านะคะอ่ะทำยังไงคะ เราก็สางผมเราออกมาค่ะทุกคน อ่ะวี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 ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ใส่มูสค่ะ เราจะรวบขึ้นแบบเหมือนเป็นดังโงะเนาะ เออ ก็ใส่มูสขึ้นไป แต่ประเด็นว่าคือเราผมสั้นเนี่ย เรารวบไปมันก็ไม่หมดถูกไหม มันก็จะมีผมตกลงมาแบบเนี้ยที่ท้ายทอย ทำไงล่ะ ไม่ยากเลยค่ะทุกคนใช้เทคนิคมัดแบบครึ่งหัวก่อนนะคะ อ่ะ แล้วก็รวบไปรวบตึงรวบตึงค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็มัดเอาไว้เฉพาะส่วนบนก่อน อ่ะ อย่าลืมนะคะ ดึงปอยนิดนึง ดึงน้องปอยนิดมานิดนึงนะคะ เพื่อที่จะทำให้มันมีปอยหวานค่ะ จากนั้นส่วนช่อที่เหลือเนี่ยนะคะ เราก็รวบไปอีกจุกหนึ่งค่ะ ก็เอามายางรัดเอาไว้นะคะ จากนั้นก็เอาไปรวบพันกันเอาไว้กับ จุกบนก้อนแรกที่เราได้มัดเอาไว้แล้วนั้นใจ พันพันเก็บผมให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะสำหรับทำผมทรงนี้นะคะ เอาไว้โอกาสหน้าถ้าอยากรู้ว่าทรงนี้ทำยังไงเดี๋ยวทำให้ดูต่อไปก็ได้นะคะอ่ะหลังจากนั้นค่ะทำไงต่อคะเราก็ต้องมาม้วนผมมาเก็บรายละเอียดปลายผมที่มันฟุ้งฟิ้งนะคะ ส่วนแรกก่อนเลยค่ะก็คือฉีดสเปรย์นะคะ เพื่อให้ที่เรามัดไว้นะอยู่ แล้วก็ไอ้ตรงที่เป็นแบบเป็นผมอ่อนไรผมเอ๊ะทำยังไงเก็บไปหมดเราหวีลงมาค่ะทำเป็นสาหร่ายทะเลน้ำลึกนะคะ เดี๋ยวเทคนิคการทำไว้โอกาสหน้าอีกเหมือนกันติดไว้ก่อนนะคะ ส่วนตรงปลายผมตรงหูเนี่ยนะคะ ก็คือถ้ามีโรม้วนเนี่ยก็คือเอามาม้วนซะอันนี้คือพูดตรงขี้เกียจนะคะขี้เกียจไปหยิบมาค่ะ ก็เลยอ่ะเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันมันก็ไม่ค่อยงอเท่าไหร่แต่ก็เออเออเออขายผ้าหน้ารอดไปก่อนนะจ๊ะทุกคนอ่ะเป็นไงเสร็จแล้วก็ได้อยู่
แชง finish look มาแล้วค่ะ เสื้อผ้าหน้าและผมนะคะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง copy เกรด เอ เอ ประมาณหนึ่งนะคะ ดูตาค่ะ สีชมพู อาจจะพูไม่เป๊ะแต่ก็พูแล้วนะคะเอ่อ everything จริงกับเบลล่าก็ถือว่าผ่านนะคะ ในส่วนนี้ก็ถือว่าพอใจนะคะ ผมเผมอะไรก็รวบๆไปค่ะ นะ เป็นอะไรที่ได้อยู่ได้ไหม ได้ไม่ได้ คอมเมนต์มานะคะ แล้วถ้าอยากให้ลองแต่งหน้าลุคไหนสไตล์ไหนก็สามารถ แชทมา เม้นต์มา อะไรมาก็ได้ แต่อย่าด่าอย่าดราม่านะคะ แม่ใจคอไม่ดี วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคนแล้วเจอกันค่ะ